สวัสดีครับผม วันนี้หยิงเอ๋ลงครัวอีกแล้วครับผม ว่าสิมาเฮ็ดกันผัดหอยลายครับผม สูตรหยิงเอ๋นะครับผม ติดตามชมต่อไปครับผม ตอนนี้กำลังเตรียมเครื่องเตรียมหยังครับ มาเบิ่งเครื่องกันครับผม หอยลายครับผม พริกกระเทียมครับผม ตำไว้เรียบร้อยครับผม พริกเผาครับผม ใบโหระพาครับผม บ่มีหยังหลายครับผม น้ำมันครับผม ลงเตาเลยครับ ตามด้วยพริกกระเทียมครับผม
หอม
โคเลโคเลครับผม หัวหอมๆครับผม เริ่มได้ที่แล้วครับผม หอมแล้วครับ หอยลายครับผม ใส่ลงไปเลยครับ โคเลโคเลเลยครับผม
ปรุง
ครับผม มาปรุงกันครับผม รสดีครับผม
อะไรเด้อเข้ม
ผงนัวครับผม หนึ่งจึก สองจึก สองช้อนครับผม น้ำมันหอยครับผม ผัดหอยใส่น้ำมันหอยครับ
ขาดบ่ได้เด้นี่
เพิ่มความนัวครับผม โคเลโคเลต่อครับผม พริกเผาครับผม ใส่น้ำจักหน่อยครับผม มันหลายโพดติบเลย
ดอกที่มันเดือดนี่ โหระพาได้แบบนี้
ครับผม ปิดท้ายครับผม โหระพาครับผม
หอม
โคเลโคเลต่อครับผม ครับผม เรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวเรามาชิมกันครับผม เลยครับผม ฮ้อนฮ้อนฮ้อน มาครับผม สุดยอดครับผม คักขนาด